<laughs> เช้านี่ก็เฮาก็สิเฮ็ด ยิงไปแบบนี้เนาะนี่จักสองเส้นนี่ นี่แบบนี้ หนึ่งเส้นอยู่นี่เนาะหนึ่งเส้นอยู่นี้กินซอ ข้าวเหนียวเนาะ อ่ะคอยเด้อ เอ๊ะโอ้
ไม่เกจะขับได้เสีย
อืมเอาเอานั่นก็กระสอบข้าวคือกันบ่ อืมเอาเอาบัดนี้ก็สิได้ อ่าคุ้มฮอด
อันยอน
บาดมือขึ้นเฮือนพุ่นแล้วบัดนี้เนาะ อืม เอเอา
เอ้ยจานจานตาย
บรรยากาศอ่าเย็นๆเนาะตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย ถือว่าตัดภาพเปิดกล้องมากาอยู่ อ่าข้างหลังบ้านของทางน้องน้ำเด้อพี่น้องเด้อเนาะหากะ มาแต่ไปซื้อ อ่าแนวมาจะมามอบให้ทางน้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะอ่าอยู่ในรถพุ่นแหละรถก็จอดอยู่ในโฮมพุ่นพี่น้องเอ้ยแต่จอดมาพี่มันอยากแลดเนาะไม่ใช่ว่าเขาจะย่างอ่าไปเอาเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะเปิดภาพเปิดกล้องมากะ กับช่องของทางบ่เสียงเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ ตีละครั้งให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ามาเบิ่งเวียกหน้างานตัวที่เฮาพูดคุยนํกัน อ่าบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่แหละพี่น้องเนาะ แล้วก็พอดีทางบ่เสียงก็มีข้าวสารจำนวนหนึ่งกระสอบ อ่าหรือว่าห้าสิบกิโลนี่แหละเนาะแล้วก็มีสิ้นหมูน้ำหรือว่าหมูนี่แหละสามโล เนาะ อ่าแล้วก็มี อ่า กระตุกน้ำเนาะแต่ว่านี่นี่บ่เสียงยังบ่ทันได้ซื้อมาพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายังบ่ฮู้ว่าเอามาเป็นแบบน้ำหรือว่าเป็นแบบกระตุกเปล่าว่าทางแม่เพิ่นให้ซื้อมานะเดี๋ยวรอบหน้าก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถามทางแม่เพิ่นอีกทีนึง เพราะว่ายังบ่เข้าใจปานใดเนาะ เออเอาอันนี้ก็ต้องขอมกขอบใจขอบคุญขอบคุณ อ่าทางแม่ทอนเนาะอ่าแม่คนเก่าคนเดิมที่ล่าสุดนี่ก็ซื้อสายยางมามอบให้ทางน้องน้ำเอาไว้ต่อหดผักหดอย่างต่างๆในเฮือนในซานนี่แหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มีข้าวสารอาหารแห้งจำนวนหนึ่งกระสอบก็สิ้นหมูน้ำเนาะแล้วก็เรียกว่าเรื่องตัวที่ว่ากระตุ้มน้ำหรือจังหวะน้ำกันอีกทีนึงเนาะ เออเอาเดี๋ยวเฮา ขึ้นไปเบิ่งเวียกงานก่อนเนาะทางสร้างก็เพิ่นเอิ้น ถามพี่น้องเนาะว่าให้ไปเบิ่งเวียกงานนำแน่เพิ่นเพิ่นก็ย้านเฮ็ดเวียกงานอ่าเขาเฮ็ดผิดเนาะมีแต่ว่าเฮาไปเบิ่งตัวจริงนำกันพุ่นแหละ ไปเนาะ ตอนนี้เที่ยงเนาะหนึ่งเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้ ใกล้ได้ได้นี่เนาะ เออ โน่ย เอ้าโคตรแท้นี่เนาะนั่งคักนั่งแน่แท้นี่ กินคักกินแน่นี่ล้อนี่ ตะยัง ตะยังนี่ลูกบ่
ยั่ว
เออ ไผนี่นะ น้องเจ้าบ่ เออเราแต่งตัวไปสิ้นจำเราบ่ได้เนาะ เราบ่สบายยังป่วยอยู่ เป็นนี่ได้ไข้แล้วบ่
คือเก่า
คือเก่าอยู่อืม กินยาพักผ่อนเนาะ เป็นนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
เดียวกับคือเก่า
มีมีแต่กันว่านั่นก็ไปตรวจหรือว่าผ่าตัดเท่านั้นแหละเนาะไปตรวจเบิ่ง บ่เศร้าดอกพี่น้องเอ้ยเนาะโรคอันนี้นี่ บ่ยาก นะกำลังสิช่วยเข้าเนาะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อืมได้หยังอันเฮ็ดกินให้สร้าง
ไก่
ไก่ ใช้ไก่นะ
ต้มไก่
อ๋อพี่น้อง โอ้เนาะ ซุปหม้ออันนี้เนาะแบบอืมคืออยู่ได้นี่เนาะ เออเอาจังน้อยได้นี่เนาะ
เด้อเด้อ
อืมโอเคป่ะเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งเทิงก่อนเดี๋ยวจังสร้างเพิ่นลงมากินข้าวพอดีได้นี่เนาะ อึ๊บ อึ๊บใช้อยู่ได้ไอ้ สร้างเขา
เอาห่างฉันได้สีฉันได้
เออหานนั่นแหละหานซี่เอา
สี
โดย เออเอาเวียกงานตอนนี้แหละระเบียงนี่แหละโอ้ตาย
สีเนาะ
อืมอันอันนี้ห้าสิบเลยเนาะ จึงมานี่เนาะ โอ้คักแท้นี่พี่น้องเอ้ยอยากนั่งเด้ <laughs>
สี่สิบสอง
เออ โอ้พอดีละสี่สิบสองละ อืม สำนี่พอดีว่าฉันน้องนับใช่ป่ะ มันห่างแหละมันจังปัดอันนี้เนาะ
ไม่ยันไม่บ่พอก็ตองได้บ่
ตัวตัวใด
ต่อปนี้นะไม่บ่พอเด้นั่น
ไม่บ่ถึง ต่อตรงกลางนี่
ได้หานนี่ละ
เออ
อืมได้
เออตารับเจอ
ตาระแกง
ตารับไปเจอ
อืม
เชิมในแหละ
อืม
บ่บ่พอ
ไม่เอาบ่พอติ
ไปตาตัก เนาะตอนนั้นน่ะ
สองสองเส้น
แต่ว่าต้องเอาเป็นไม้เส้นสีเดียวกันเด้อ
นี่ตัวนี้
ได้แล้วสิเป็นหยังต่อรถแหละ
ตอนนี้ก็บ่พอไม่แล้ว
อืมต่อในหานเครื่องนี่แหละ
เออเออแม่นแหละ
แล้วก็จัง เอาจิกเอา
ได้ได้
สี่เส้นนี่เนาะพอดีเนาะใช้ไปจะลูกเบิ่งอยู่อ่ะ อืม นั่งได้บ่นี่
นี่เลย
ได้เลยเนาะมันเน้นเลยเนาะ
แต่เอามาทันได้ตอบตะปูสิ แต่เรื่องทางเองเลยนะผมมีนี่
อืม แต่อีกนี่ปัญหานี่เนาะเฮาสิเสริมบ่หรือว่า สิเอา ไว้ส่ำนี้ ถ้าบ่เสริมนี่อิงบ่ได้เนาะ
ไม่
เพราะว่าเฮือนเสามันสั่นเลยพี่น้อง
มันเชื่อมเนี่ยมันขี้ไล่อีกมันเขาเคาะตรงนั้นอีก
อืม
มันสิเชื่อมขึ้นเท่า
ตัวนี้เอาลงประมาณจัก
ห้าสิบ
สามสิบเลยบ่
ห้าสิบ สามสิบมันก็สั้นก็บ่เห็นเลย
ฮะ
นี่สามสิบเขาก็แต่งมาบ่เห็นเลยบ่อยู่
เอ อ
คักเลยห้าสิบ
มันบังเลย สามสิบนี่ เห็นบ่
อันนี้เนาะ
ห้าสิบเออยังเห็นนะฉันนี่
อ่าสิบก็ ตัวนี้เอาขึ้นนี่ ประมาณพออิงได้นี่นะนี่เห็น เสริมยิงใช่นี่เนาะ
ได้
เอาไม่สิแปด
ห้าสิบแปด
เสริมยิงเฮ็ดยิงเป็นสองเส้นไปเลย เฮ็ดยิงสองเส้นเฮ็ดเฮ็ดพิงเลยนะ เนาะ เพราะว่าเสียงสีนั่นแต่มันต่ำอย่างซี่นี่อยู่เนาะ เอาเดี๋ยวจังแก้ไขอีกทีนึงเนาะ <laughs> พอเบิ่งแล้วยังยันบ่ยันบ่ผ่านพี่น้องเอ้ยจังใดก็อัน ขอแนะนำจาก เอฟ ซี พี่น้องเบิ่งนำกันตัวนี้เนาะให้เสริมขึ้นประมาณจัก อ่าจักเซนเท่านั้นแหละเนาะเพราะว่า ตัวเทิงพี่มันก็ห้าสิบ ห้าสิบเดี๋ยวดึงขึ้นมาเพื่ออิงนะ อ่าเพื่ออิงขึ้นมาประมาณจัก นี่ก็ได้นี่เนาะ นี่ประมาณนี้ มันซำนี้เนี่ยเขาก็สิบ่อิงพอพิงได้อยู่นี่นี่ซำนี้ เพราะว่าลูกติ่งมันสั่นเด้ ถ้าลูกติ่งยาวคือเฮือนทางอันนั้นน่ะสิไข่อยู่ยันชัวเดียวได้อยู่นี่ ได้สร้างเขา เพื่อความปลอดภัยแหละบ่เป็นว่านั่งยังดีได้เนาะ อ่า
ว่าเป็นหยังดอกเพื่อความปลอดภัย
ฮะ อ่า
เริ่มแล้วเดี๋ยวจะหาไหม
ประมาณจักกัน ใช่จักคิดเท่าไหร่
สิบห้าคน
สิบห้าเนาะ
สิบห้า
สาวนะ
เออเช้าก็ได้เนาะ
เก้าเก้า
อืมเอาเช้านี่พอดี
เก้าเก้า
เช้าแล้วเฮา
คนเองนะ
อืมเฮาก็
มัน เองเลยคนเมาเราอีกนั่งอีกจบเลยเลย
แม่นตกเลยเนาะ <laughs> เช้านี่ก็เฮาก็สิเฮ็ด ยิงไปแบบนี้เนาะนี่ จักสองเส้นนี่
นี่บ่
นี่แบบนี้
แม่นบ่ถึงมันแหละ
หนึ่งเส้นอยู่นี่เนาะหนึ่งเส้นอยู่นี้ สองนี่ได้สองเส้นพอดี
มันหายอีกแล้วใหม่นี่
เนาะ
เช่นต้องไปชื่ออีกแล้ว
อืม
ไปเชียงเลย ตัวใหม่ยังมีอยู่แต่ใหม่มันกีฬาอย่างนั้นตัวนี้มันบ่งามเป็นมันกดมันอย่างนั้นบ่
ใช่
ห้าคนสิบเอ็ดนี่บ่ได้
อืม
จะได้ตัวนี้มีทำไมตัวงามๆด้วยจะได้เฮ็ดตัวนี้
บัดน้อยบัดเขาเจ้าบัดบ่มาส่งอีกบัดนี่ พอดีเขามาคาคังเนาะเพิ่นห้อง
บ่ได้ซื้อตัดเอาเนาะ ตัดประมาณสามเมตร
อันตอนนั้นเลยซะ
ตอนนั้นเราจะให้เฮ็ดแบบนี้
ฟังนี่นี่ติสองเส้นน่ะเนาะ
แม่ นั่นเช่น
ถ้าว่าเราอันเรานั่นกิจละเบิ้ลหรือสามเมตรใช่ไหม
จุดมัน
แต่อันชุมนี้ได้ซะแล้วบ่ล่ะบ่
ว่าเรื่องละครั้ง
ตัวนี้ต่อกับตัวนี้ บ่ถึงเลย
อืม
สองเส้นนี่พอดีเลย
ไอ้ทำไม
ต่อ
อันนี้ก็ซี่ก็คือว่ายังห่างอยู่เนาะ
เอาให้กว่า
ซี่พอดีบ่เนาะ
เออพอดี
อืม
ดีแล้วสำนั้น
หานี่เนาะให้มันมันโล่งในจังน้อยเนาะพอได้หายใจนี่เนาะ
นี่แหละพอดีเนี่ย
อืมนี่เนาะ อืม พอดีบ่น้องน่ะ พอดีแต่เนาะ คันว่าห้าบัดมันติดโพดเนาะ มันติดมันคือบ่แม่นระเบียงเนาะ
แบกเลยแบกเลย
เออเอาเอาซี่แล้วตัวนี้ก็เนาะตัวนี้ก็เอาเพิ่มตามที่เฮาบอกแล้ว
สาวเส้น
เอาเส้นหารสองเฮ็ด เฮ็ดเพื่อกันพิงนั่นแหละ
มันให้กำลังเอาตัวนี้ทำมีไม้ก่อนเฮ็ดตัวนี้
โดย โดย
เฮ็ดตัวนี้แล้วก่อนแล้วตัวก่อนแล้วตัวนี้
อืม
เฮ็ดกำลังเอาตัวนี้
มีแต่เชื่อมบนนี้แน่เนาะ
แม่นฮะ
ตอนนั้น
ก็จะไหนจะได้ให้น้อย
เสริมแต่ตัวนี้แล้วตัวนั้นก็ปล่อย
เส้นตัวนี้
เสริมสองเส้นเช้า
ประมาณไม่ช่องเส้นอะไรพอละ
เช้าเส้น หารเอาแล้ว พอได้พิง
เพราะไม่ใช่แปดเดี๋ยวเชื่อมช่องเส้น
อืมสองเส้นบ่ ไม่ได้เช้าเส้นนี่มันนั่งนี่ก็พอดีแล้วนี่ นี่น้อยเนาะ โอ้คักแท้นี่เนาะ อืม อืมอืม ตัวนี้ก็ตีเฮ็ดเป็นเหลี่ยมเลยก็ได้เด้อ ได้อยู่แล้วว่า
อะไร
ตัวแจนี่ ตีเป็นเหลี่ยมเลย ให้มันให้มันเป็นเหลี่ยม เหลี่ยม
เดี๋ยวตัวนี้บ่
นี่นี่นี่ นี่ให้มันเป็นเหลี่ยมแบบนี้
ตัดไปนี้
ให้มันเป็นเหลี่ยมออกมาแบบนี้ เจนี่นะ นี่เจ้าต้องเจ้าต้องกะเอาตัวนี้ แบบมันเป็นเหลี่ยมใช่นี่ ให้มันยิงประมาณนี้ แต่ตัวนี้ก็ห้าสิบก็ยิงไปสิ
กระเดียเชียงกระเดีย
ให้มันเป็นเหลี่ยมนะมันจะงาม
เป็นเหลี่ยม
อืม
มีตัวค้ำอีกบ่เนี่ยมันจะเห็นเหลี่ยมอยู่นี่
อืม
มันดึงมาที
นี่เด้ เอาง่ายๆชานี้นี่เอาเบิ้งตัวนี้เป็นย่างด้วยนะนี่ นี่แหละให้มันเป็นเหลี่ยม ให้มันเป็นเหลี่ยมจริงมาสิ
ได้เยอะได้
เหลี่ยม
เบิ่งเหลี่ยมเนี่ยอะไรเนี่ย
นี่
เนี่ยเนี่ยเราก็ไปมา
ศึกษาไปเรื่อยแล้วเพื่อประสบการณ์ จะได้ออกหน้างานใหญ่มันจึงจึงสะดวกสบาย นี่แบบยิงเหลี่ยมมานี่แต่ก็ ยิงเหลี่ยมไปนี้ อ่า
มันเวลาเขานั่งเลย
อืม
นั่งมันบ่บ่ตกบ่
บอกแล้วเจ้าก็เอาขามันใช่นี่เลยจะยิงเสียอีกนี่
เสริมอีกคาน
เออเสริมอีกแล้วบ่ ตามหลักนั่นเจ้าต้องยิงข้างมาสิ
อืม
ยิงมาสิ มันยิงได้นะนี่ตีใช่ตัวนี้ก็ได้นี่ ตีเหลี่ยมมาสิแบบนี้ตีขามันมาแบบนี้ แค่ว่าตัวกลางตัวเสามันต้องอยู่แจนี้นะ ชุนน้ำมุนเติบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ นะเอาละได้อยู่ดอกเนาะคอยแกะเอา อืมกินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้เนาะ เออ เออโอเคเนาะ ไปมีเดียวว่าอันนั้นแหละอ่ะน้องนับมา อืมนะเดี๋ยวคุยเวียกกันนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้อยู่ดอก อืมเอา เอา แค่เป็นระเบียงแบบส้นนะปีตีเป็นเหลี่ยมเลย มันจะงาม ตีเป็นปีกนั่นแหละเอาง่ายๆพี่น้อง ตีปีกมาเสร็จหนึ่งใส่ขาสองขากำไว้
ฮะ
ไม่เนาะสิบตัวเพราะว่ามันเป็นใส่ ระเบียงตัวนี้เด้
คิดว่าเลย ไปเลยอันเลย
หมพออีกอยู่เนาะเออไปะมีแต่ว่า
เออไปเลยประตู
ไปเอาเข้าให้ ไปไปแบกเอาเข้าเจ้า ไปน้ำกันนั่นแหละน้องน้ำไป
อืมอืมเจอเจอเจอ
น้ำเส้นนี่ก็ยันบ่มาส่งให้ได้นี่พี่น้องเนาะ แบกเอาพี่แหละเนาะมันจะจอดเข้ามาพี่แบบมันอันนี้ กระเทินเลย เดียวนึงหรอก อืมอ่ะ ใช่ อืมอันนี้แหละเปิดท้ายเอารถให้
ปะนะ
โอเคอ่ะอันน้องน้ำเอาอันนี้ เอาหมูเด้อ หมูสามโลเอาเนาะ
เนาะ ขอบใจเด้อ
หมูนี่ก็เอาเมื่อนี่ต้องเฮ็ดเด้อเด้อ พากันเฮ็ดได้ก็ได้ เดี๋ยวมันสิเน่า ใช่นะโอ้ยเนาะบาทนี่ เปิดท้ายก็บ่ได้เลยบาดนี้ เอากล้วยนะก็ได้เนาะกล้วยตัวสุกนะเอาดอกมาไว้ให้สร้าง ให้เพิ่นกินข้าว ข้าวเหนียวเนาะ เอาคอยเด้อ เอ๊ะโอ้ เอาเอาเครือตัวสุกมาแล้วเนาะ ไปลงจังกินรส เรื่องคักเลยเนาะอันนี้เนาะ กล้วยกัน <laughs> โอเคอ่ะไป หั้นละเอิ้นบอกช่างเพิ่นลงมากินข้าวก่อนก็ได้เนาะ
กินอยู่เพื่อน
เพิ่นมานั่งกินอยู่ลุ่มพี่ก็ได้มันจังบ่มีขี้ฝุ่น
กินอยู่ลุ่มนะ
เอาข้าวสารเนาะพอดีละเพื่อขึ้นเฮือนซาน
อ๋อจนไปจับ
เลยเนาะ ได้บ่อ้าย เอาจมเข้าไปไว้ในพุ่นละ
บ่เห็นเด้อ เว้ยนี่แกจะขับได้สิ
อืมเอาเอานั่นก็กระสอบข้าวคือกันบ่ อืมเอาเอาบัดนี้ก็สิได้ อ่าคุ้มฮอด
อันยอน
บัดมือขึ้นเฮือนพุ่นแล้วบัดนี้เนาะ
Còn là cha tay tôi cha ban thôi.
ก็จุดไอ้เจียวชื่น
อืมเอา
จุดไอ้เจียวเนาะ
ไว้ให้แหละเนาะ อ่ะ ก่อนบัดนี้เนาะเพิ่นก็เกียม อ่านี่อยู่นี่กิน โอ้
จับปืนแต่พระ
แท้นี่เนาะ
จับปืน
ไอ้เห็ดกับข้าวนี่นะ กับ เจ้าบ่เห็ดอ้าย อืม
ชิมเบิ่ง
อย่าไปจับ
โดยโดยโดยเอาเนาะกินกินพี่น้องเอ้ย กินมาแล้วบ่เสียงอันใช้ช้างเพิ่นกินอยู่ใช่น่ะ กินอยู่รุมที่แล้วว่ายังเย็นได้ นี่เคลียร์โต๊ะนี่ก็ได้นี่ให้เพิ่นนั่ง
ไม่อันยอจ้าใส่
อย่าเจียว
โอ้บักพริกก็เนาะพริกแท้นี่ เอา
ตามมันเนียน
เอาละ อันหมูนี่ไปเอาอันนั้นก็ได้ ซอยเห็ดตากแห้งก็ได้น้องเด้อ
โดย
นี่พ่อเจ้านี่ก็ได้ไปอันนั้นมาเลย เอาไว้นี่มันสีเน่าได้ฮะ ลงมือเลยก็ได้ ซอยเห็ดอะไรรถ
ทำเยอะไปช่วย
เอาเส้นก็ก็นะ ลงไป
เถียงกับพอดีอัน
เออจ้างอยู่เลย
นั่งลุ่มไปแล้วมันจังเย็น นี่ลงมากินอยู่ลุ่มไปจังเย็น
จ้าตาพูดไม่
น่ารักเจ้า
จักโตนี่
ใช่ลำด้วยนะ
มันน้
ตัวนึง
ไก่ตัวหนึง
โดย
อืม
ไปตลาด
ไก่อยู่ในตลาดเขานี่บ่
ำใจตลาด
ไก่บ่มีหัว
ไก่บ่มีหัว เอ้า นี่ไหนคือบ่บ่มีหัว
หัวมันไปเลาะลิ้นแล้ว
โอ้ยเนาะ อืม อ่าไปกินข้าวกินน้ำกันเนาะส่วนหลายมากับบ่ค่อย อ่าพบเจอทั้งช้างคนกินข้าวมื้อนี้เฮาพอพอดีเลย อืม เออเอา
เย่อยู่จานของเอาจานตะไคร้
เออเออ
อันไม่สิ้นตัวนั้นเลยเฉพาะนั่นน่ะไม่ยังฉะนี่นะ
เอาชิป
หาคุณชิปเอาตัวนี้ใช่เป็นยัง นี่ตัวนี้บ่ได้บ่
จะได้โผล่บ่ ลงคด
นี่ตัวนี้ได้ นี่นี่ตัวนี้
แต่นั้นก็เนี่ยค่ะ
มัน เออมันกระเทินแล้วครับมันสองเส้นหนึ่งเนาะ จะไปซื้อไม่มันกัดเขาบ่มาส่งได้แต่ว่าน้องหน้ามีรถไถติ๊กๆก็ว่าไปแก้เอา
รถไทย
เนาะ มันอยู่บันดง
นัดรถจักรบ่มีมีรถไทย
มันก็กงแท้นี่เนาะ
แต่เปรียดอันยอนจ้า
พี่น้องเอ้ย
จ้า ไปแต่ ใช้ก่อนชาจ้าก็ใช้
มามาเชียงกินไป
ไม่ก็บิดเอากินกิน
สากนึงก็นักนะจาก
ใช้เอาใช้ช่างเพิ่นมาเบิดแล้วบ่
นะ
เนี่ย
อืม อันตัวนี้นั่นไม้อันอันนี้เนาะ
บันได
บันบันไดเนาะ เออ เนาะเดี๋ยวเฮ็ดไปเบิ่งก่อนเนาะ มันขาดไม่ได้ขาดกับขาดไม้กะ
เราปกเทินเรื่อง
เออ
อ้าวมาเลยเลย
Kita ngiat này,
จากู สองจาน
nó ta khao này là tàu.
มาเลย
อืม
เลยเลย
อ่ะมุนต้นจำต้นเลย
ใช้น้องน้ำบ่ได้กินบ่ซั่นเนาะ
เจ้า
ยังบ่ทันอยาก
นั่นน่ะ
ฮะ
ยังบ่ทันอยาก
ยังบ่ทันอยาก
โดย
อืม
ให้พร้อมเลยเลย
นั่นเหรอ
ชอจาน
อืมอืม
จับใช้ เอามาเด้อ
อ่ากินกินเนาะ
ได้แล้วเดินเงียบเลย
เอากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อเนาะข้าวกับช่างนี่แหละ
Kia là tàu.
มาเลยมาเลยมาเลย
จะกูยังไง
เออกินกินกินเนาะระวังหงายท้องเด้อ
Là mặc cụ tử mặc hơi
<laughs> เรียบร้อยได้เนาะ
Mình có một cha thế.
หมดเลย
กินบ่เสีย
กินมาแล้ว อืมช่างเพิ่นกินรถเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮา บ่ปานใดแล้ว
ชั่วโมงชั่วโมงมันอ่ะ
อืม
ยาชั่วโมง
หนึ่งโมงจ้ะ
ช่างเฮานี่ก็ เวียกงานนี่คิวรอได้นี่เนาะ อืม คิวรอได้นี่งานอันบ้านอันน้องอันเจ้าว่ากินนี่นั่นรับ เฮ็ดตัวนั้นต่อ
Thôi tiền cho bỏ trong ra hả?
อีกบ่ อ๋อ ข้ามห้วยข้ามเซบ่ได้เนาะ บัดนี้ทางน้องปูนาเฮานี่ก็สิเฮ็ดอยู่แล้วว่า
แล้วตอนนี้ก่อนเราปุนาวันถึงไปบุญ
อืม เห็นห้องน้ำแล้วจังไปพุ่นเนาะ
แม่น
อืม
ว่าก็จนเป็นละดาว
เอาเนาะ เอา กินข้าวกินน้ำก่อน เนาะเป็นนี่ใดเนาะกับข้าวเฮาช่าง
ตายะ
แซ่บอยู่บ่ <laughs> อืม อืม อ่ะเนาะมีแต่ว่าให้ทั้งช่างเพิ่นติดตั้งตัวหมองนั่งไปก่อน ตัวนั้นเดี๋ยวเขาจะออกไปหาเบิ่งก่อนเนาะมัน โอ้สองเส้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย พอดีกำกึ่งแท้นี่เนาะ ใส่รถมาก็บ่ได้แล้วยาวห้าเมตรพู้
ให้เขาตัดเนาะ สอง
โอ้โตบ่คักแล้วเนาะงามแล้ว
สามเมตร ใส่ไม่ได้กว่าสามเมตรบอก
สองกับสามจังซี่บ่
สองกับสาม
สองเส้นใช่บ่พ่อ
สองเส้นบ่
ตัวตัวพิงนะ
แม่นเลย
อืมเพราะว่าเราต้องเสริมเราต้องเสริมรักหม่องพิงซะอีกเด้เนาะ
นั่น
อืม อืมนะเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะบ่ได้ก็ต้อง อ่าสองกับสามเลยเนาะตัดมาจากสองเส้น จะได้แล้ว เนาะเอาน้องน้าไปมาพี่บัดนี้เจ้า อันหมูอย่าลืมเด้อเนาะ
โดย
ไปซอยเห็ดตากแดดก็ได้ว่าเจ้าบ่มีตู้เย็นเด้ บ่มีตู้เย็นแล้วก็ ซอยไว้ตากแดด ใส่เกลือน้ำเดี๋ยวมันจังบ่เน่า ใส่ตะข่าตะไคร้ แล้วก็กระเทียม เนาะ
โดย
อ่านั่นแหละพี่น้อง เขาเอาขึ้นเทิงเพิ่นแล้วเนาะ อืม อืม ไปซะเนาะอันนั่งนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวอันขอบมกขอบใจทางอันแม่มันก่อนเนาะเดี๋ยวฉันก็สิ
โดย
เอาไปเบิ่งเวียกต่ออีกก่อนพี่น้อง เอาเข้าเอาเข้าไปในเพิ่นแล้วเนาะ เออเอาเอาแหละเนาะทางแม่ทอนเด้อน้องเด้อ
โดย
ข้าวสารกับหมูนี่แหละสามโลเนาะ
โดย
อ่าแต่ว่ามันมีอีกอย่างหนึงทางแม่เพิ่นให้ซื้อมาแต่บ่เชียงมันยัง เอ่อบ่ฮู้ว่าสิแบบใดเนาะเดี๋ยวสิถามทางแม่เพิ่นอีกเทื่อหนึงก่อนว่ากระตุกน้ำหรือว่ากระตุกน้ำเปล่าหรือว่าตุกน้ำกินแบบใดนะเนาะ เออเอาเนาะอันนั้นน้องเด้อ
ขอบใจทางแม่ใจดีเด้อที่สดซอยน้องน้ำขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้ร่ำขอให้รวยพัฒนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสาธุ
โอ
และขอบ้ใจทางเบาเสียงนำเด้อขอให้อยู่ดีมีแฮงขอให้ร่ำขอให้รวยพัฒนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสาธุ
อืมไปบาดนี้เนาะตามนั้นละจังว่าจังคุยกันบาดนี้พี่น้องบ่เชียงออกไปเวียกงานต่ออีกก่อนเนาะ
โดย
นี่ก็ให้สร้างเพิ่นเฮ็ดเวียกนั่นแหละเนาะ อืมเอาสบายดีเด้อน้องเด้อ
สบายดี
เอามีแต่ว่าเฮาสิออกไปเบิ่งไม้ก่อนเด้อพ่อเด้อ จังว่ากันบัดนี้เนาะ โอ้เนาะนั่นแหละพี่น้อง
นั่นก็ไปใช้ตะแบระเบียห้ามตะบานจะเป็นเรียอะไร
อ่า ยาวห้าเมตรเนาะ สิแล้วพี่น้องเนาะมันจะงาม เอาเดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะถ้าว่ามันบ่ได้ก็จำเป็นแล้วพี่น้องใจรถบ่เชียงแล้วแต่ว่าต้องตัด ก็สิ ให้เขาเจ้าไปแก้มันก็บ่มีรถเนาะ ก็สิให้เขาเจ้ามาส่งบ่จังใดก็บ่มาแน่นอนเนาะมันสองเส้นหนึง เออนี่แหละเนาะมันเสามันสั่นพี่น้องเดี๋ยวเบียงก็ต้องเสริมขึ้นไปอีกหม่องพิงนั่งนี่เนาะเพื่อความปลอดภัย จังสีสีสังหยังมาลงมาทาเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปคลิปนี้ก็สิได้ ลำลาหรือว่าขอตัวเดินทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่ออีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าขอบมกขอบใจขอบคุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อเนาะแล้วก็ขอบมกขอบใจเนาะทางเมทอนพร้อมครอบครัวเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขกายสุขใจเนาะที่ไว้วางใจเชื่อใจให้ทางหมู่เชียงนี่เป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้เนาะ อ่าตั้งแต่ซื้อสายยางแล้วก็เปลี่ยนก๊อกน้ำเนาะแล้วก็พร้อมอีกมื้อนี้นํเนาะอ่าอย่างไรก็ขอให้บุญกุศลนี้กลับไปหาทางแม่เด้อเนาะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ธุรกิจการงานการค้าการขายก็ขอให้ราบรื่นโชคมานร่ำรวยร่ำรวยเด้อเนาะอ่ะพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสบายดี